ที่นี่รายการประชาชน สามจุดศูนย์ วันนี้เสนอตอนชนบทใหม่ คนกรุงเทพเนี่ยยังมีภาพชนบทเหมือนกับภาพในสารคดีที่ดูในทีวี แล้วก็นึกถึงผู้คนที่อยู่ในชนบทเนี่ยเหมือนกับตัวละครทีวีหลังข่าว ภาพนี้เป็นวิสัยทัศน์ของคนเมือง ซึ่งไม่มีโอกาสไปอัปเดตหรือไปเรียนรู้ใช้ชีวิตอยู่ในชนบทจึงไม่สามารถเข้าใจได้ว่าความรู้สึกนึกคิดและการเปลี่ยนแปลงในชนบทนั้นเป็นอย่างไร ด้วยภาพที่มองเรียนรู้ผ่านสื่อในอดีตและการรับรู้ของคนชั้นกลางในเมืองนั้นเนี่ยทำให้คนชั้นกลางในเมืองนั้นมองชนบทแบบเดิมๆเมื่อสักสิบปีสิบห้าปีที่แล้ว คนญี่ปุ่นยังมีความเชื่อนะครับบางคนนะครับคนญี่ปุ่นหรือคนต่างประเทศเนี่ยพอเขารู้จักประเทศไทยเขาบางคนไม่เคยมาประเทศไทยเนี่ยเพื่อนผมคนนึงเนี่ยเคยไป อยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยคนญี่ปุ่นเคยถามว่าที่ประเทศของยูเนี่ย ขี่ช้างมามาทำงานหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นภาพที่เขาดู คนบางคนที่ไม่เคยมาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยเขาดูเขาเรียนรู้นะครับวิสัยทัศน์ของเขาเนี่ยก็ผ่านทีวีใช่ไหมครับ เป็นการเรียนรู้ผ่านสื่อผ่านทีวีไป แต่ในความเป็นจริงและทุกสังคมเนี่ยมันมีการเคลื่อนตัวมีการเปลี่ยนแปลงพลวัตอยู่ตลอดเวลาชนบทไทยเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยคือภาพคือชนบทเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะแต่ว่าภาพของคนชนบทในสื่อไทยเนี่ยยังไม่ค่อยเปลี่ยน นี่คือประเด็นปัญหาที่ทำให้เกิดช่องว่างการรับรู้การเข้าใจและการเรียนรู้ต่อชนบททำให้คนสองฝ่ายที่อยู่ในเมืองและชนบทนั้นเนี่ยไม่เข้าใจกันโดยเฉพาะคนในสังคมเมืองที่มีอิทธิพลนะครับทางความคิดแล้วก็นั่นแหละอย่างที่เรารู้กันว่าคนชั้นกลางเนี่ยเสียงดังกว่าคนบ้านนอก โอเคกลับมาที่ชนบทเนี่ยคำว่าชนบทเนี่ยก็แปลว่าบ้านนอกนะ แปลว่าเอ่อคนที่อยู่ไกลปืนเที่ยงคนบ้านนอกคืออะไรครับคนบ้านนอกก็คือถ้าผมแปลไม่ผิดนะครับคนบ้านนอกก็คนที่เป็นอยู่บ้านอยู่ข้างนอกบ้านที่อยู่ไกลออกไปอ่ะอยู่นอกเขตเมืองหลวงเนี่ยเราเรียกว่าชนบทนะครับส่วนคำว่าไกลปืนเที่ยงเนี่ยมันที่มาสมัยก่อนเนี่ยเวลามันเที่ยงวันเนี่ยก็จะมีการยิงปืนกัน นะครับยิงปืนในเมืองนะในวังหน้าวังเนี่ยก็ยิงปืนพอยิงปืนเสร็จก็คนก็จะรู้คนได้ยินเสียงปืนก็อ๋อตอนนี้เที่ยงแล้ว เขาก็บอกว่าใครที่อยู่ไกลปืนเที่ยงเนี่ยพวกนี้ก็ถือว่าเป็นคนบ้านนอก คนแถวลาดพร้าวบางกะปิอะไรอย่างเงี้ยนะพวกนี้บ้านนอกหมดอ่ะ นะครับอยู่ไกลมากนะครับแต่ว่าวันนี้ด้วยระบบขนส่งต่างๆที่มันเปลี่ยนไปนะครับตั้งแต่ชนบทเนี่ยมันมีถนนเนี่ยตัดเข้าไป นะครับการเปลี่ยนแปลงทางเชิงโครงสร้างทางระบบเขาเรียกอะไรฮะระบบขนส่งเนี่ยมันก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนะที่ไหนถนนตัดไปถึงที่นั่นมีรถกระบะ นะครับมีรถกระบะเพราะชนบทเนี่ยทำหน้าที่หลักคืออะไรครับชนบทเนี่ยทำหน้าที่หลักในการที่จะผลิต แรงงาน นะครับแล้วก็ผลิตสินค้าทางการเกษตร สินค้าเกษตรเมื่อถนนตัดไปก็มีการขนย้ายสินค้าการเกษตรเนี่ยเข้ามาขายมีการค้าขายกันสามารถเรียกอะไรระบบเศรษฐกิจในชุมชนท้องถิ่นในชนบทก็เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปนะครับจากการผลิตเพื่อการอยู่ก็เริ่มมีการผลิตเพื่อการจำหน่ายมีอุตสาหกรรมต่อเนื่องกันมานะครับแต่ว่าหลักๆเลยหน้าที่ของชนบทคือผลิตอาหาร ให้กับคนในประเทศแล้วก็กลายเป็นสินค้าออกเป็นการขายสินค้าออกไปขายนอกประเทศกันนะครับพื้นที่ในชนบทเหล่านี้ยังมีอยู่อีกมากนะครับแล้วก็มันก็เริ่มมีพัฒนาการด้านต่างๆโอเคในบางพื้นที่อย่างเช่นในอีสานเนี่ยนะครับการผลิตเนี่ยการผลิตหรือการทำงานเนี่ยของคนในอีสานเนี่ยเขาก็จะทำการผลิตในช่วงฤดูฝนเท่านั้นเพราะว่าอะไรฮะเพราะมันมันพึ่งพาฮะมันการผลิตทางการเกษตรเนี่ยมันพึ่งพาน้ำอ่ะ มันต้องมีน้ำอ่ะ งั้นฤดูฝนเนี่ยก็เป็นช่วงที่เขาทำการผลิตได้แต่ว่ามันก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆดังนั้นเนี่ยพอฝนไม่ตกไม่มีชลประทานปุ๊บเนี่ยแรงงานในภาคชนบทเนี่ยจึงเดินทางเข้ามาทำงานในเมือง ในกรุงเทพเนี่ย ก็ได้รับอานิสงส์นะครับจากการที่มีแรงงานราคาถูกเนี่ยเกิดจากการที่ชนบทเนี่ยมีข้อจำกัดในเรื่องระบบชลประทานและเขาไม่สามารถที่จะทำการผลิต การเกษตรได้ แต่ว่าทิศทางต่อไปเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงในชนบทไทยนี่เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับประกอบกับเรื่องหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง คือถ้าเรามองไปตอนนี้คือผมผมมองว่าชนบทมันเปลี่ยนไปมากนะมันน่าตกใจที่เมืองเมืองเมืองในชนบทหลายๆเมืองเนี่ยมันใหญ่มากเลยอย่างเช่นที่อุดรขอนแก่นและหลายๆจังหวัดเนี่ย ขนาดอุดรอุดรขอนแก่นนี่มีเซ็นทรัลแล้วนะครับแล้วก่อนนี้มีบิ๊กซีนี่ก็โอ้โหมีโลตัสมีแมคโครนี่เรื่องใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้มีเซ็นทรัลเลยนะ คนไปจับจ่ายใช้สอยเมืองมันใหญ่ขึ้นมากๆนะครับคือพัฒนาการของประเทศที่มันไปคือพัฒนาการของของของโลกเนี่ยนะประเทศที่มันพัฒนาแล้วเนี่ยคนมันจะไปย้ายไปอยู่ในในเมืองมากขึ้นเหมือนเหมือนในประเทศจีนเนี่ยตอนนี้ประชากรส่วนใหญ่ในประเทศจีนนะอาศัยอยู่ในเมือง อาศัยอยู่ในเมืองมันเปลี่ยนรูปแบบโครงสร้างของชุมชนสังคมและประชากร ในประเทศนั้นๆแนวโน้มในชนบทเราก็เหมือนกันประเทศเราก็เหมือนกันคนจะเริ่มมาอยู่กันในเมืองมากขึ้นเราจะเห็นว่ามันมีความหนาแน่นกันโอเคมันก็เริ่มภาพแรกที่กรุงเทพก่อนใช่ไหม กรุงเทพเนี่ยคนก็มากระจุกตัวอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็บวมไปไป ปริมณฑลเมื่อก่อนมันก็อยู่กันหลวมๆแต่ว่าเราจะเห็นว่าคนกรุงเทพที่กรุงเทพคนกรุงเทพที่อยู่กันเนี่ยก็เต็มไปด้วยคนชนบทที่เดินทางเข้ามาอยู่ในกรุงเทพกันแต่ภาพของตอนนี้เนี่ยมันเริ่มกระจาย เราจะเห็นความเป็นเมืองเนี่ยมันกระจายไปอยู่ในชนบทไปอยู่ในตามหัวเมืองจังหวัดต่างๆเริ่มต้นมันก็อาจจะผ่านไปการสร้างนิคมอุตสาหกรรมใช่ไหมครับสร้างระบบเศรษฐกิจแล้วก็ทำโรงงานทำอะไรเพื่ออะไรเพื่อหนึ่งการมีการมีโรงงานมีอะไรเนี่ยด้านหนึ่งก็เป็นการอยู่ใกล้กับแรงงาน รัฐก็สนับสนุนกระจายกระจายกระจายรายได้ออกไปนะครับมีการส่งเสริมเรื่อง บี โอ ไอ อะไรว่ากันไปแล้วก็มีเรื่องมาตรการค่าแรงขั้นต่ำอะไรเงี้ยนะซึ่งมีความเหลื่อมล้ำกันไปคนคนสมัยก่อนเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยค่าแรงจะถูกกว่าที่อยู่ในเมืองเพื่อจะส่งเสริมกระตุ้นให้แรงให้โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยไปตั้งอยู่ในชนบทใกล้ชิดแรงงานและได้แรงงานราคาถูกเพื่ออะไรรัฐก็จะมองว่าแทนที่จะมากระจุกกันอยู่ที่ส่วนกลางเนี่ยก็เริ่มกระจายนะครับเศรษฐกิจเนี่ยไปสู่เศรษฐกิจในชนบทมากขึ้นก็ผ่านเรื่องของการอุตสาหกรรมและก็การเกษตร แต่ปัญหาหลักๆก็คือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยในเรื่องการเกษตรก็ยังเป็นเรื่องชี้ขาด ว่าด้วยเรื่องเศรษฐกิจของคนในชนบทอยู่ดีล่ะครับ ทีนี้ภาคใต้เนี่ยมันก็โชคดีว่าภาคใต้เนี่ยฝนมันเยอะ นะฝนมันเยอะ แดดสี่ ฝนแปด มีน้ำอ่ะ ปลูกยางซะเลย ทีนี้ไอ้ช่วงที่สมัยก่อนภาคใต้เนี่ยปลูกยางแล้วยางราคาไม่ดีเนี่ยคนภาคใต้ก็มีฐานะทางเศรษฐกิจไม่ดีนะแต่พอราคายางเนี่ยมันถีบตัวขึ้นไปเรื่อยๆโอเคตอนนี้มันอาจจะตกมาเหลือแปดสิบบาทอะไรว่ากันไปแต่ว่าโอ้เทียบไม่ได้สมัยก่อนมันตกเหลือประมาณยี่สิบกว่าบาทอะไรเงี้ย ดังนั้นก็ทำให้คนชั้นกลางเนี่ยคนทำให้คนทำให้คนในภาคใต้เนี่ยมีลักษณะเป็นคนชั้นกลางใหม่ขึ้นมาเรียบร้อยเริ่มเป็นบางคนก็เป็นเศรษฐีเลยนะครับ มีเงินสะสมมีทุนสะสมต่อเนื่องกันมาอันนี้ก็ทำให้ภาคใต้เนี่ยหลุดออกไปก่อนโดยภาพรวมก่อนนะครับ โดยภาพรวมแล้วเนี่ยเศรษฐีภาคใต้หรือคนภาคใต้เนี่ยมีเศรษฐกิจดีกว่าภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือ เนื่องมาจากฝนตก นะมีฝน เนื่องมาจากราคาสามารถปรับให้ราคาพืชผลเศรษฐกิจหลักไม่ว่าจะเป็นยางหรือปาล์มเนี่ย นะครับมันสามารถถีบตัวสูงขึ้นได้แล้วก็เปลี่ยน นะครับขนาดของเศรษฐกิจในภูมิภาค นะครับไปทำให้คนในพื้นที่นั้นๆก็เปลี่ยน นะครับแรงงานถึงขนาดไม่พอนะครับจะต้อง import แรงงานมาจากอีสานช่วงหลังนี่หนักถึงขนาดว่าต้องเอาแรงงานต่างด้าวเลยเพราะว่าแรงงานมีไม่พอ ภาคใต้นี่เราถือว่าหลุดไปแล้ว นะครับหลุดไปแล้วเขาก็พัฒนาต่อเนื่องกันไปแต่ว่าภาคเหนือภาคอีสานโดยเฉพาะภาคอีสานนี่เป็นประเด็นหลัก เพราะภาคอีสานเนี่ยแห้งแล้งอย่างที่เรารู้กันอยู่ พอมาพูดถึงภาคอีสานเนี่ยนะครับ คือคนอีสานเนี่ยเป็นแรงงานที่เคลื่อนย้ายไปทำงานในพื้นที่ต่างๆคนที่มีโอกาสเดินทางไปทำงานในพื้นที่ต่างๆแล้วก็เข้าไปอยู่ในภาคอุตสาหกรรมและภาคบริการเนี่ยโอเคมาทำงานนี้อาจจะได้เงินเดือนไม่มากนักนะครับค่าตอบแทนขั้นต่ำไปแต่ว่าประสบการณ์นะครับความรู้และการได้มองเห็นโลกทัศน์ที่กว้างขึ้นเนื่องจากได้เดินทางใช่ไหมครับได้มองเห็นความแตกต่างได้ไปศึกษาเรื่องการบริหารจัดการคนกลุ่มนี้เนี่ยได้สะสมทุนประสบการณ์ คนอีสานถือว่าเป็นคนที่มีทุนประสบการณ์ค่อนข้างสูง นะครับในสมัยรัฐบาลไทยรักไทยเนี่ยมีการส่งเสริมเนื่องจากว่ามีการวิจัยนะครับแล้วก็ส่งเสริมเรื่องการปลูกยางในเขตพื้นที่ที่ไม่ใช่ภาคเหนือเอ้ยไม่ใช่ภาคใต้ก็เริ่มกระจายไปที่อีสานแล้วก็ไปที่ภาคเหนือ นี่จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งช่วงหลังเนี่ยยางเนี่ยมันเริ่มกรีดได้แล้ว นะครับยางที่อีสานเนี่ยเริ่มกรีดได้ภาคเหนือก็เริ่มกรีดได้ ดังนั้นเนี่ยจึงทำให้มีแรงงานจำนวนหนึ่งเนี่ยที่เคยเดินทางมาทำงานในเมืองในกรุงเทพเนี่ยได้ย้อนกลับไปอยู่ในชนบท นะครับแรงงานเนี่ยเริ่มลดปริมาณลงเดี๋ยวนี้เนี่ยในเมืองใหญ่ๆเนี่ยหาแรงงานยากขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่โชคดีนะถึงแม้คนจะชอบไปว่าด่าทอว่าเนี่ยมันมีแรงงานต่างด้าวมาหาแย่งคนงานทำงานถ้าไม่มีนี่ตายนะ เศรษฐกิจในประเทศไทยนี่ตาย ถ้าไม่มีแรงงานต่างด้าวเนี่ยเพราะว่าไงเพราะแรงงานที่เคยมาเป็นกลไกเป็นแรงงานสำคัญเนี่ยนะครับให้กับในในเมืองเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไปปริมาณมันน้อยลง นะคนกลุ่มหนึ่งก็กลับคนอีสานกลุ่มหนึ่งก็กลับไปสู่ชนบทเริ่มไปกรีดยาง พอตอนนี้มีมีมีประเด็นเรื่องราคาข้าว พอรัฐบาลเริ่มดำเนินนโยบายเกี่ยวกับด้านราคาพืชผลอย่างเช่นพืชผลหลักๆเลยเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าข้าวเนี่ยเป็นพืชหลัก ของประเทศนะเราปลูกข้าวเนี่ยเยอะมาก รัฐบาลดำเนินนโยบายในการปรับโครงสร้างราคา ข้าว ทำให้คนเนี่ย แทนที่จะตัดสินใจเนี่ยอยู่ในชนบทเนี่ยเอ้ยเดินตัดสินใจจะมาอยู่ในเมืองเนี่ยก็กลับไปตั้งหลักกันที่ชนบทแล้วเริ่มแล้วฮะ เริ่มคิดอ่านแล้วมันพอดูเห็นมีราคาที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็เขาเริ่มคิดอ่านได้แล้วว่ามันพอมีกำไรมันดีกว่ามาใช้มาใช้แรงงานงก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 แล้วก็ห่างไกลครอบครัวสามารถอยู่กับบ้านนะครับอยู่ที่บ้านแล้วก็เริ่มทำการผลิตได้ นโยบายเรื่องเกี่ยวกับยางและนโยบายที่เกี่ยวกับราคาข้าวจะทำให้ชนบทเปลี่ยนไปอย่างมาก คนจะเริ่มติดอยู่ในที่ดินอยู่ในพื้นที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ตัวเองมากขึ้นประกอบกับความรู้ความจัดการในการทำการผลิตมันเปลี่ยนมันคือมันไม่ได้ผลิตโดยเอาควายไปไถนาอีกต่อไปเริ่มมีการใช้ความรู้หรือวิทยาการเนี่ยเข้าไปช่วยในการผลิตเป็นเริ่มแล้วก็เริ่มมีการแปรรูปนะครับมีการหลายพื้นที่เนี่ยก็ทำได้ดีมากนะครับอย่างเช่นมีการอะไรนะมีทำถึงขนาดว่าทำเป็น product แล้วก็ขายได้เองแต่ว่านั่นยังเป็นเรื่องที่ใหม่มากนะครับยังไม่ได้เป็นภาพรวมแต่ว่าทิศทางของการจัดการทิศทางของการผลิตและก็ขั้นตอนในการจำหน่ายมันจะเริ่มเปลี่ยนไป มันจะเริ่มเปลี่ยนไป ผมกำลังพยายามจินตนาการว่าสมมุติว่านโยบายเกี่ยวกับเรื่องการจัดการบริหารน้ำแต่ผมไม่มั่นใจว่าไอ้การบริหารจัดการน้ำที่ว่าเนี่ยมันเป็นการบริหารจัดการน้ำเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมอย่างเดียวหรือว่ามันไปไหนถึงระบบชลประทานในภาคอีสานเหมือนสมัยที่มีความคิดเรื่องอีสานเขียวในสมัยบิ๊กจิ๋วนะครับพลเอกชวลิตยงใจยุทธเนี่ยที่พยายามจะฟื้นอีสานให้ได้นะครับมีทำโครงการอีสานเขียวแล้วพยายามจะขุดบ่อแล้วก็มีความคิดเรื่องการจะทำชลประทาน ถ้าไอเดียเกี่ยวกับชลประทานในชนบทเนี่ยมันสมบูรณ์เมื่อไหร่เนี่ย มันจะมีการผลิตสินค้าการเกษตรเนี่ยจำนวนมากเกิดขึ้น แต่ก็อาจจะมีปัญหาต่อเนื่องกันมาเนื่องจากสินค้าการผลิตเนี่ยแน่นอนนะครับถ้าราคาข้าวดีอย่างนี้เนี่ยพวกก็จะปลูกข้าวกันเรียกว่าระเนระนาดเลย นะครับดังนั้นเนี่ยมันจะต้องไปหาการแก้เกมว่าทำยังไงสินค้าการเกษตรเนี่ย เนี่ยที่รัฐบาลพยายามจะทำสิ่งที่เรียกว่าโซนนิ่ง